โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาวันนี้ก็ใส่ยางกันใจให้กว่าโลก้า แบบนี้ใครอยู่โลก้าก็ได้ ฟ้าโซ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หิวแห้งบ่
แม่น น่ะ
หิว มุ้ยฮัดถ้วยฮัดบวง
แกงงูพุ่นละ
บ่เป็นตั้งว่าได้เฮาได้ลุงเลย
โดย
ยังเนียนอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
เอาข่อยเบิ่งเจ้ากินคักไอ้นี้
ปอเก่งหนูไอ้ลีไอ้ลียังบ่ได้เตื้องจังนี้
เคยอยู่
คุณย่าลากรางหมู่เบิ่งด้วยในคลิปบุญน่ะ
โดย ว่าเห็นเจ้ากินข่อยก็ฮู้ได้ว่าเจ้าแบบว่าถึงใจแล้วแซ่บมากแล้ว
กินน้ำใดก็ว่าอิ่มด้วยหากินเนี่ยก็กินได้อยู่
ได้ตลอด
ป้าได้ยังกินมื้อนี้หั่นน่ะ
เฮ้ย
มีย่างไส้มีไก่ต้มเนาะแล้ว
โอ
มีลาบบ่
้
ก็มี
จะลาบเหรอ
ลุงเฮิมเลี้ยงลุงเฮิมเลี้ยง
ลาบมี นี่
ลุงผมเนี่ย
ลุงเฮิมเลี้ยงบ่เนี่ย
เฮิมถูกหวย
บ่ข่อยก็ฉลาดได้ว่าเตียงไงข่อยก็ได้ข่อยก็มาเรียกแบบนี้มาเว้ย คันมันไปเรียกหานานมันไหว
เบิดลายเลยนี่ก็
ได้เท่าไหร่ลุง
ได้5 ล้าน
ปอ เด้อ
8,000 บาท
ดึกแค่เนาะ
ได้5 ล้านได้5 ล้าน
ก็จะเกิดเฮาจะเกิดมาส่งพ่อส่งแม่ยังบ่เคยได้ที่ฮอดเงินหาได้เทื่อ
แต่ว่า เคยถึงเลข
เงินเลขนะถึกเลขนะ
ชาวสั้นนะบอกกันมาคำคันเขาปิดก่อนนั่น เงินข่อยมีสำนั่นตอนนั้นน่ะ
โอ
เงินแบบ้ว่าอันนี้น่ะข่อยมาชอบคนอยู่รถไปที่ข่อยดึงแขนมาบุญสารวัตรไป แล้วรับปิดก่อนพอดีเราเพิ่นเก็บแล้วสั้นก็สิได้อยู่อีกเพิ่มอีก50ก็เป็น120,000พุ่นแหละ
ท่านครับ
นำมาสู่เก้าอีก
ไปสิได้ไปนำตัวเก้านะ
ท่าน คำว่าตั้มลงหันแม่นบ่ให้เว้า
โดยก็สิได้ประมาณ120,000นะว่าตั้งใจว่าเอาเงินไปซอง เอาเงินไปซอง
ถ้าแสนเศร้าเลยก็เลย
โอ้คัน120,000นี่ก็นักได้เนาะบ่เตียงเนาะเพราะว่า
1,100เท่าไหร่ใช่คูณเอา
1,080
ฮะ
นี่สองตัววันนี้นะ
1,080 1,080
1,180
100,000กับ8 ล้าน
100,000กับ8 ล้านอัน20,000นั่นก็เท่าไหร่
2 ล้าน
บ่1.6 ล้าน
ล้านกลัวล้านกลัว
ถ้าปันกับลาดว่า
ล้าน หก
อัน10,000ก็
เอาไปแล้วเออไปแล้ว
นั่นเด้
เพราะว่าพันละ80เขาจ่ายมาซ้ำ5 ล้าน
10,000กับ 800,000 นั่นน่ะ
ซ้ำ5 ล้านแล้วพอมัน4 ล้านมัน3 ล้านอัน4 ล้าน 9อะไรวะเตีย มัน4 ล้าน 9แม่น
โอ้ยเอาแล้วให้ก็ได้ บ่ได้
โดยกำไร
เติมน้ำมัน
พอได้น้ำมันพี่น้องเอ้ย ลุงกับ
เอาอันน่ะน้องอันเฮาก็บ่ได้ถือเลขเฮาก็มีคือกันอยู่ได้เอาแม่นั่น
มีบ่
กินมากินมา
นะ อัน
มียังอ่ะ
ถึกด้วยแล้วลุงเฮิม
แตงโมว่าแตงโมแต่ว่านี่บ่
บ่แตงโมข่อยก็ว้ายจักก็เว้าแตงโมแต่ว่ามื้อนี้ข่อยก็ซื้อได้บ่บุญ
มากินมาอีกแม่แตงโมน่ะกิน
ยันว่า มันยังบ่เบิดเด้
มาได้มาได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวกินน้ำตอนแรง
เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้ว
ๆโดย
กินข้าวเด้อ
ไปก็มีอยู่
เอามันยังคุยน่ะ
ของฝากจากห้างอารมณ์ดี
ว่าแล้ว
อารมณ์ดีซิตี้
เรามาเด้อ
ลาบซีดพี่น้องเอ้ยตั้งชื่อนี่แหละเพราะว่า
ยอดถ้วยให้อีกแล้ว
เอาเราให้คือเก่าแล้วก็เอาไปคืนเราเราอยากให้คอยไปหาเราได้
ใหญ่ไปซื้ออีก
ให้ไปซื้ออีกที่เราฉลาดได้บ่บุญอันบ่ยาวเอ้ย
แม่น เราฉลาด
เขาไปอีกเขาก็ต้องซื้ออีกเขาก็ต้องกินข้าวห้านเราอีกนี่
เราใช้อีกดิ
การค้าการขายเพิ่นเนาะ
เอาลาบสิ้นฮ้อนๆจุดช่วยโอ้เราก็ได้รับนั่นถือว่าเป็น
เราเป็นหมู่นี่เนาะ
เนาะ
จากเพิ่นเล่าคิดห่วงเพิ่นว่ายันบ่มีกินดิ
ก็แม่นพี่น้องฟังไทยกับ พี่บัวขาวพุ่นแล้วเจ้า
อันว่า ไป
เป็นบ่เป็นก็ได้
อันขออนุญาตแกะก่อนนะพี่น้องนะมัน เข้าไปเอามาอีกแม่นมา มาบุญเอามาอีกบ่เข้าเอามาอีกบ่
ไปเอาตากล้องเอาไปเชื่อปะ
เดี๋ยวเอาลุงไงเอา
นั่นว่าแล้วเพิ่นถึงเลขถึงเบอร์เนาะเอา
เบิ่ง
5 ล้านเบิด3 ล้านอ่ะ
40,000พอบ่เถอะ
โอ้พอแล้ว
ว่ามันกินก็เกลือชาวบ้านพอแล้ว
40เท่าไหร่น่ะ
3,000บ่
เอาคอยอิ่มแล้วคอยนะไหวแล้วบริสุทธิ์ไหว
หมักไหม้เด้อหมักไหม้เด้ออันนี้หมักองุ่นกิโลละแสน
แพงบ่นี่
ฮะ
แพงบ่
โอ้
ใช้
หน่อย
แพงบ่
แพงบ่
อันนั้นใช้ต้ม
ฮ้อนๆดีเด้อพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ฮ้อน
ไอ้กระเจ้าแม่
ซื้อมาแล้วก็ยิงยาวมาเลยนี่180ผู้
ใช้บ่บุญนะ
พี่น้อง
เอาไว้ที่ก่อนบ่ดีเอ้ย
โดย
เพื่อเขาเจ้าบุกินกับเมื่อผ่าลูกผ่าเมีย
ก็แม่นแล้ว
ตาย
ลบดู
ให้เอาลาบบ่
โดยลาบ
รีบอยู่
ตั้งนั่นเรากุ้มลูกกุ้มเมียดอกบ้านเพิ่นเนาะ
เนี่ยมันไหน
50,000โล
โอ้
จุโก้พี่น้องเลย
เฮีย
ลูกน้ำเฮานี่แหละ
สองถุงหม้อนะ
สองถุงได้ พอยันบุอิ่มแค่ถุงนึงก็ได้ครับว่าก็ได้ยันบุ
คุย ผมไม่เห็นอย่างนี้พี่น้องเลยว่าดึกมาเลยหิวเด้
ปลาแบบบูด
โมอย่าว่า
โอ้ยกินให้มันเบิดกว่า
เนาะ
มันมีตู้เย็นได้
บุมี
ตาใหญ่กูตับไปดีแล้วเนาะ
เอาไปฝากพี่ฝากน้องกว่า
ถ้ามันบ่มีตู้เย็น
เอาไปฝากกลางคืนนี่ได้
ไปฝากกลางคืนเนาะ
ให้ประตูไปฝากชาวผู้ไทยฮะ
ว่า
ตอนเราที่นอนนี่
แม่นเนาะไปเอายืมโคมดีกว่าไปเอาดีไป
ลา
ยืมโคมเลยดีนะ
โอ้ยลุงเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆลืมอยู่เพื่อน โคมไปเห็นยังน่ะ
เอ้า
กันคิดหน่อยบ่
โอ้ลงการเขียนหน่อยก็บ่จันมื้อน่ะเกือบขึ้น
ใช้อันนั้นเนาะ อันนั้นเฮา
อันไหน
ลุงก็ต้องเคยเฮา
อยู่เพิ่นว่า
เมืองนอง
เหยียบรถ180เพิ่นว่า
โอ้ยผมเชื่อไม่ว่าอะไรก็ว่า180ลงอันน่ะลงเขามึงน้องอะ
รับรอง
ไปบ่อยากเชื่อปานใด
บ่มีคนโทร
ก็ว่า60ขาลงอ่ะว่า6 70นี่ข่อยก็ยอมแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อมา
เสียบคือเก่า
ลาบมันหลายลาบมันหลายเขาก็ต้องคุยหลายๆ
เอา
บางคนว่าสิว่าคุยแท้บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยในใจนี่ก็เป็นไปได้เพราะอยากบายพู
ใครอยู่บ่ได้นอนน้ำกันอยู่
เป็นอะไรล่ะ
เอากินชีด
ตดดิ
ว่าหลอดเลย
นี่คือว่าเอาหัวนี่แก
ไข่นี่
ไปนั่งอยู่
แค่ลูกหาแห้งนัก
ไปนั่งสัมภาษณ์น้องชูอยู่กับต๊อกไปฉันนั่นกินมันอยู่
เฮ้ยนะ
กลุ่มมา
มันก็แรงนะ เก่าเลยอันสมัยเพิ่นทันรุ่นเนาะ
เอา ไปที่เราก็สัมภาษณ์น้องชุก
ว่ากูต้องกินข้าวว่าน่ะ
โอ้ยเอาตอนนี้ด้วยเอาตอนนี้ด้วย
เจ้าอิ่มไหมจ้ะ
อิ่มแล้ว
ว่าได้แล้วเพิ่น
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
น้องชุกน้องชุกกับไม่บ่น้องชุกนะ
ก็มีแล้วก็มาเล่นมีสัน
ว่าเพิ่นรู้จัก
เพื่อนกันใกล้กันเด้
เรื่องอย่างเรื่อง
เอา แต่พ่อแต่แม่
เป็นว่า
มันใกล้กว่า
ไอ้ฮอนนอกเป็นว่า
เอาไก่เนาะ
นั่นเบิ่งดูฮะ
เอาเบิ่งข้างมันบ่
เบิ่งค้างมันดูเบิ่งค้างมันดู
ดูหาก็ว่า
เบิ่งของไผ่มันเบิ่งน่ะมันสิเป็นของไผ่เอา
นี่ของวัยรุ่น
ไผจะชื่อมาไผชื่อมา
วัยรุ่น
เบิ่งลุงเฮิมไปแล้วผู้ใดชื่อมาก็เบิ่งของคนนั้นแล้ว
จับเจือได้ยำขาดได้
ก่อยมาเชื่อแล้วว่ามันขาดเพราะว่าเขาตัดคอมันแหละ
บ่ยังอยู่ข้างมันนี่อยู่พื้นลงเนาะ
เบิ่งยังได้เฮ้ย
เย็นจนรีดมันนี่นี่เหรอวะ
มันลิ้นบ่
อันนี้โอ้งามงาม
งอๆนี่นะ
เบิ่งเบิ่งว่า
ใช้งานมาหลายแล้วก่อนใช้งานมาหลายแล้ว
เอาเบิ่งเจือ
ไอ้งามเลย งามนี่นะไปข้างเดียวนี่
เบี้ยวใช่เบี้ยว
งามนี่
เบี้ยวเลย
มีลูกเดี๋ยวเถิกบ่มีลูก
แต่ว่าตัวกลางนี่ขาดอันนี้
เบี้ยวบ่มันเบี้ยวนี่
ผมขาดบ่บุญ
โอ้ย
มันขาดนี่
ของขาด
แต่ว่ามันเบี้ยวอวยมากนะ
แม่นเลย
เนาะ
ของขาด
ของขาดตัวกลาง
เบี้ยวอยู่ในเบิ่งครับ
เบี้ยว
เบ้าเบิ่งข้างใกล้ไปประเทศไปคลองพวก
เบี้ยวอยู่เบี้ยวอยู่
เอาหน่อยนึง
ช่วงนี้นะบอกง่ายๆว่ามาแจกเครื่องแจกของมันบ่มีของมาแจกของขาด
บอกข้างนี่แหละ
เจ้าเห็นว่าในรถข่อยมีหยังมาแจก
หากว่าอย่าคิดได้อยู่นิดนึง มันพูดนิดนึง
คิดเรื่องในวิวตกบ่
อย่าวิวตก
บ่เข้าตรงประเด็นนะข่อยมืออ้อมเลย
ตัวสำคัญแหละนี่นะ
บ่อีหลีพี่น้องคันว่าวิวตกนี่คิดอีหลียอมรับ
อ้าว
เพราะว่าหนึ่งมาลำดับแรกเลยยูทูบเบอร์นี่อยู่ได้พอวิว
แม่น
ตัวกลางนี่ที่ซ่องหามีเขตไหนเลยพอซอยเลย ซ่องหาสงบกับที่นะ
โอ้ยเรียกหาเว้าเนาะเอ้ยใช่
ว่าทีมงานหรือว่าทุกๆคนนะพี่น้องว่าคันว่าวิวตกนี่คือแบบว่าลำบากแหละ
แม่น
ลำบาก
ลำบากแฮง
แต่พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงไก่ย้อนวิวเนี่ยเนาะ
แม่น
เดือนนี้ยังไม่ชื่อ
ซอยเบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ซอยกันเลยพี่น้อง
แม่
คอนี่แหละ
ถ้าบ่เบิ่งอีดีกับปะเปิดอาทิตย์แม่ก็ได้ดอก
แต่เพลงข่อยบ่
เสียงบ่
แม่น
ผักเนาะ
ผักกระโดน
ผักกระเราก็มีไหม
มีมั้
ผมดำๆเลย
ใช่ว่าเตียงเจ้าอิ่มตั้งแต่ตะกี้
อิ่มว่าวได้ลุงเลยอิ่มแต่แกงหนูเจ้าบุคักนี่ดอก3-4 เดือนนะมั้งข่อยบ่ได้กิน
โดย
ยอมรับว่าคักแบบตักมาแตะหม้อใหม่ๆโดนนะ
โดย แต่ว่าเราจะเฮ็ดให้แต่เราจะเฮ็ดก่อนข่อยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดก่อนเฮ็ดเองมา
แม่
เพราะมันจะถือ
คนอื่นเฮ็ดก็บ่แซ่บปานใดนะ ได้เป็นจักสูตรมันชุดเลย แต่ว่าเพิ่มเติมนิดนึงหั่นมาบวบหั่นแทนนะบ่
แม่นมันหมูมี
ลุงเลย
ก็ยืดบักเกลือมาทำมาหมกบวบมาเนาะ
แล้วก็สีสมๆห้วยห้วยไข่มดแดงแค่นั้นนึงเนาะ
ผักเคยคือผมแน่
จักกิน
บ่คันแกงหนูนี่คันใช้ไข่มดแดงที่บ่เข้ากันบ่ได้มาเถียงไง
บ่
แกงหนูมันต้องใส่มะขาม
เอากินนม
ขามเปียกเนาะ
มะขามเปียกมะขามสดนี่ครับใส่ใบมันก็บ่แซ่บอีก
สมห้วยห้วยนะ
ว่ามันบ่มีแต่ข่อยก็ได้ใส่ขมมื้อนี่น่ะใส่
แต่คมก็คักได้สูตรคมมันนี่เนาะ
แม่นสูตรขม
สูตรคมก็คักพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
ผมไม่ใช่ป่ะ แซ่บมีนัวอีกเลยนัว
มีอะไรว่างๆก็เฮ็ดให้กินอีกเด้อ
ได้บ่ยากเลยกันว่านี่น่ะ
หนูมันอยากอึดเลยนะ
หนูมันเริ่มบ่มีแล้วว่าไง
ได้ชนะ
ตูนนะ
ฮะ
แต่ว่าตูนนี่
โอ้ยตูนบ่ได้ตูนนี่ขาด
บ่แซ่บอะไร บ่อาบน้ำได้ มินกุย
อันนี้นะรุ่นพัดใส่มันคักในตูนนี่เนาะ
บ่ถามมีดู
เป็นไง
แล้วมันแบบว่ามันว่าง่ายขี้โพนมันลายนะ
มันยังบ่เคยกินจักเทื่อเลย
บ่ได้ดีท็อกบ่
บ่ได้ดีดอก
น้องเจ้าบ่เคยกินบ่
บ่กล้ากิน บ่กล้ากิน
เป็นยัง
ฮะก็จะคุยจ้ะ
โอ้ยแซ่บลุงเฮ็ดได้กินเมื่อกี้เนาะ
ปิ้งก้อยเนาะบ่กินเนาะ
เจ้าได้กินเจ้าสิติดใจ
ก้อยเชื่อ
แต่ว่าอันกินไม่ได้น่ะแม่นเหรอวะแม่ก็พอแม่
บ่แม่กับลูกมัน
ลูก
ไอ้ลูกบ่อย
บ่พอ
โอ้ยแล้วก็ทันคนอยู่
พอเนาะ
โอ้
โอ้ข้าไป
คิดในร้าน
มาดิเจ้าหาบ่ไหลลู่ไหลลู่
คิดในร้ายบ่อยู่ ลุงเกิดจนเบรกกับบ่อยู่วะทั้งเบรกมือเบรกตีนบ่อยู่ไหลเด้
ไหลไปเลยบ่
ไหลล่วงไหลล่วง
เดี๋ยวมื้อแรงเจ้าเห็นแท้
ลุงค่อย
เจ้าจะเชื่อข่อยรถ แรงเจ้าเห็นแท้เขาบอกอยู่ว่าแรงเจ้าเห็นแท้
เป็นอะไร
เข้าห้องมานี่นะน้ำบ่อาบ เอาตุนนะ
มินกุย
มินกุย
เอาตูนมันมาอ่ะบ่ดู
อ๋อเจ้าสั่งว่าแท้
หนูมันยังลงอยู่ไหน
ตุนนี่บ่ใกล้เลยนะน้ำไหนแบบ
โอ้ยหนูก็บ่ได้ลงคือกันแหละบ่ยาว
แม่นบ่
รู้สิลงตอนนั้นลงกันตอนเจ้ามาไปไล่มันนั่นแหละ มันหนีตาย
จนมุมบ่
เธอโดดแท้เลย
เรียกว่าหมวยกุยเนาะ
หนูก็คุยได้
กุย
คันหนูพุกนี่บ่ลงอยู่ว่าติ
หมูแม่น
หนูพุกนี่ลง
หนูพวกกัน พวกก็อยู่เฮาเฮ็ดงานสวนน่ะเนาะ
แม่น
มันอยู่ในสวนในนั้นในคลองน่ะลง
กินแซ่บเหมือนกันหนู
หนูว่าหนูพุกมันตัวใหญ่เด้
ดูบายกุย
แม่นหนูไม้หนูต้องขาวหนูพวกบรุ้งหรอกครับว่าตัว
หน่วยบ่ลง
กับจักสิไปลงถึงหม่องใดครับที่บ้านครับตรงนี้นะ ไป อิ่มแต่แรก
แซ่บดี
เตียงเลยก็มุกขอบใจหลาย
ยังอีกอยู่ได้ที่จริงมันได้
ยังอีกอยู่
แต่ว่านี่จะบ่ได้เอาลงแล้วมันยัง
ไว้พี่น้องไทยบ้านวังคูนผม
ขอบใจทั้งบ่ลุง
วางข่อยนี่แหละตอนดึกนี่นะมันหิวนี่แหละ
เนาะ
วางเตียงทองนี่แหละ
บ่แม่นข่อยผู้ใหญ่เบาลี่กับสมทบบ่เตียงสมทบข่อยนี่ข่อยเลี้ยงข่อยยังว่าข่อยซุมื้อนี่ข่อยเริ่ม
ฉลาด
ฉลาดขึ้นพี่น้องเอ้ย
ตะกี้หัวสมองมาอยู่ป่ะ
สมัยแต่ก่อนนี่ถือเลข500,000กินล้านหนึง
ทำไมที่ถือ500,000กินล้านห้า
วันนี้จะมาเลี้ยงของเขาตลาดเหมือนเนาะ
เอามาเอาคนเฮาเนาะแบบ
โอ้ยก็เบิดหลายแสนอยู่ได้นี่ก็บ่
เดิมยังอยู่ได้
โอ้ยเบิดหลาย
ล้าน
โอ้ยบ่หลายบ่หลาย
ฮ
มานี่
ฮะ
ฮอดอยู่ล้าน
บ่ฮอดบ่ฮอดสิฮอดยัง
ว่าบ่จำนี่เบิดล้านหนึงก็แต่อยู่ได้ให้บ้านเมืองเฮาเนาะ ได้อพยพหนีไปได้ใช้ใดก็ได้
นี่
ซื้อกับข้าวจำนี่เบิดล้านหนึงไว้ได้เห
อยู่ประเทศอินเดียป่ะ
ฮะ
ของถึงบ่
เอ้า
ไปใช้ก็ไป
แล้วบ่มีกินเนาะ
เขามีกินมีใช่ มีศาสนาพุทธก็ไปเบิด
เนาะ
แม่
กำเนิดเลย พากันมาจากอินเดียเนาะแม่ ไม่ล่างกินได้เนาะ
ไม่ได้แต่ บ่ยากพากินอยู่
ตูนพากินอยู่ตูน
กินได้เป็นเนาะ
กินยังไง
หมักอันนี้บ่เตียงหมักไม้
หมักขวด
หมัก
ตูนก็กินเนาะอันนี้
แนวอยู่ได้แนวตูนได้กินมาไม่มาตอกเลย
มักอยู่แล้วบุญหมกหนักรักไม่นี่
ผลหมกผลหมักรากไม้
แนวมันของมัก
เอา
กัด
กินน้ำได้
คันว่า ไปซื้อปิ้งไก่เซโนบ่นู่นนี่นั่นบ่คันกินกับบ่บุญน่ะจะเชื่อข่อยบ่เตียง
คอยังเหลือ
ตั้งแต่คอขึ้นมาหัวนี่บ่แตะเลย
แต่ตีนกินว่าตีนนั่น
ตีนโว้ยยังยากแล้วว่าตีน
ไปก็ว่า เจ้าจงไม่ให้ไผประบุญก็ว่าแล้วว่าเราบ่กินแต่ไหนมาข่อยว่าเอ้า
บ่กินคอ
บ่กินคอบ่กินหัว
มากินขาต้อย
บ่อันกินอยู่อันนี้นะแต่ว่าอันนี้บ่กิน มันจะโดน
แต่ว่ากินกับเมียข่อยก็แปลกนะชาวใบเพิ่นนี่
มักกิน
มักแบบนี้
แม่นข่อยก็
มักหนังแล้วก็กับติดกระดูกแบบนี้เล็มมักเล็ม
มักเล็ม
แต่ว่าสิ้นองมันแท้มันบ่กินได้ดูเลยบอกว่ามันแค่ติดคอ
ว่ะมันบ่แซ่บว่าจากใจได้มันบ่แซ่บข่อยจะบ่ข่อยได้
มากินไปนั่นนี่ไปนะ
กินนี่แซ่บ
ทำมันนี่ครับ
แต่บ่เตียงมักชุดในน้ำไก่นี่คืออันน่ะถ้าเป็นพวกเนื้อมันนี่มันคาตะคามัน
แม่นะ
แล้วก็ข้างในก็เป็นไตมันกับตับมัน
มันบ่ผงเนาะ
แต่ว่าคือขานี่มันแบบมันสิ้นมันแบบสิ้นมันแบบคนละอย่างกันเนาะ
โอ้ผงเลยบ่ โอ้คิดเห็นดำหน้าผงได้ค่อย
เอามันบ่ผงเลยว่า
เราขาตุ้ยมันเด้
เนื้อ
มันบ่ผงมันบ่แค้น ที่เนื้อมัน
เอาแล้วเมฆไอ้เจ้าเอา อีบีไม่น้องเลย
เอานี่อิ่มได้
โดยแม่น
ผู้บ่าว หนุ่มไฟแรงเขา
หนุ่มไฟแรง
โทรมาอีกอยู่บ่
ไฟแรงได้น่ะ
โทรอยู่
จุดปิดเสียงไว้
โอ้
ลุงโทรศัพท์จนข้าง ผู้ชาวโทรมาหาโอ้ยเด้
ข่อยว่าอยู่
FC เอาโพสรูปลงโพสรูปเดียว
โดย
มานั่นจักว่าจะใช้เราอ่ะ มีทั้งเกย์มีทั้งกระเทยเราอ่ะนั่นนะ
นี่ก็คือ รุ่นแขวเทิงแขวล่างมีบ่
แม่
<laughs>
ไปเลง
ไปใช่สัมภาษณ์ยายนั่นมานี่ เราถามอายุเรา เราบอกว่า20 ปีแล้วอ่ะ
โดย
จำไม่ได้เดี๋ยวอาจจะเป็นประมาณ5 ปีนี่แหละเรา เขี้ยวได้ใช่ยาย ทางทึงน่ะ หมดแล้วทางทึงย่างบ่
เออย่างเดี๋ยวข้างล่าง เบิดแล้วข้างล่างไปหมดเลยทางทึงย่างวะ อายุนี่บางเทื่อก็20 ปีหรอบางเทื่อก็5 ปีหรอ จัก
เป็นว่าเพิ่น
บ่จำเพิ่น
บ่ไงคือแบบ ว่าคำซับบ่ถึกนะว่าไงเริ่มลืมเพิ่มเลขศูนย์เข้าไป สมมติว่า6ก็ บ่ว่าเจ้า60แต่ว่า6 ปี เนาะก็เลยอยากนั่นนิดนึงอยากคาดเคลื่อนนิดนึงพี่น้องเลย
โดย
โตลุงกำลัง
มาเลยเนาะ
โอ้นางเลงได้นี่นะ
เคยมาแล้ว
สายเมืองน้อง
โอ้เจ้าไปกดเอ้ยมัน
มาเด้อมาเด้อ
เตะโคกเลย
แต่โคกมาหน่อยดิ
สายเมืองน้องพี่น้องเลย
ใส่มึงเอามาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใช้เรียบร้อยแล้วพ่อนะ
โอ้พี่น้องเลย
เอา
เอาสบายดีเด้อ มาแต่ทางไหนเนาะ
โอ้ยคุณแหละ แต่เมืองไม่ใช่ไปเอ้ย
เอามาเชิญกินข้าวกันเด้อ เชิญก่อน มาแต่เวียดใหม่ๆก็ได้
เริ่มบ่จ้ะ
มานั่งมา
กินข้าว
มาพี่
เยอะ
มาพี่เก้าอี้ไม่ได้มานั่งพี่
พี่แล้ว
โอ้ อิ่มแล้วมันจีกันแบบนี้
ยายกัน
ตอนหิวนะน้ำมุนเข้าลุก
เอานี่ข่อยแวงไม่ให้เจ้าอยู่ในถุงนึงเนี่ย
เอามาจันเอาใครเอา
มานี่ใคร
ยังเพลงเป็นพิเศษแท้นี่
เพลงเสร็จแล้วอิ่มมาเลย
ไม่ได้เหลือแล้วมาจันได้อิ่ม
คอไก่ได้
ไข่
เด็กโคไปนี่
จงข้อไปให้กัน
โดย
บ่บุญ
นี่นมนี่
โอ้ผู้แพงบาท
นี่นะ
นี่
แต่ว่าค่อยก็จะกินที่ร้านคือกันเขาว่านั่นจ้ะ
บ่
กันนั่นแหละ
กินน้ำมัน
หน่อยยังได้ก็แก ค่อยบ่ยากบ่แม่นว่าบ่ตั้งจริงค่อยบ่ยาก
เจ้าพลาดแล้วว่าจันได้ข่อยอมนูแกงนูเมื่อกี้
เพิ่มกันเด้อเด้อ
ฮะ
หลายอยู่ไหน
โอ้ยลาบของเมืองลายนี่
เอาเราบ่จะคือเราบ่จะกินเด้ลาบชิ้นอันนี้ก็ชื่อมาตรฐานอารมณ์ดีพุ่นแล้วอารมณ์ดีพุ่นแล้วถ้วยบ่วงกัน
ไปซื้อเพิ่มบ่เอาเงินไปเอาไปซื้อไป
เอาเราถึงเลขแล้วบ่จ๊ะ
เอาน้ำมาเลยน้ำมา
เลขว่า
ถึงเลขได้
บ่นี่
ไทยบ่
เพิ่นเลี้ยง
ฮะเอาเลขดาว เลขดาวที่ข่อยลากเจ้าไปว่าข่อยไปซื้อเพิ่มเด้
เอานะมิเอานะมิ เอา
เอา
ให้พรเพิ่นได้ให้พรเพิ่นได้
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อรวยร้อยล้านพันล้าน ถึกแล้วก็แซวนี้
ฮะ กะเอาห้องเรียบชิ้นห้องคอย
อันนี้ของเตียงลาบชิ้นมาเพิ่นสมทบ
ต้มไก่
สมทบกัน
เบิดก็สิซื้อไก่นะ
เอาไปคืนแล้วไหนเนี่ย
เอาไปคืนแล้วจานอย่าลืมด้วยจานเด้อไปกินยามหลังนะจานเอื้อยอารมณ์ดีได้นะ
เอามาแต่พูดเลย
แล้วเอาให้แล้วยัดใช่ หูว่าชื่อมากินอยู่พี่แล้ว
อารมณ์ดีด้วยใจดีได้แล้วนะ
โน่
บ่จะกินจะนินทาเราอยู่
ใช้เพิ่นล้างมือ
ไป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 เอาพี่น้องเลย ไอ้เซเว่น
มาแล้ว
24
S9
บอกไปเลย
S โจวันเอว
ขออนุญาต
ขาไก่เอามาลุงเอา
ไอ้จ้อยก็กินนมเด้อ ไวตามิลแม่นบ่แม่นแน่เนาะ
มีคนจ่อยบ่
ดีเมา
มีคนจ่อย
หายากนะ
เอายากบ่
เดี๋ยวนี้ตากล้องยังจอยอยู่
ตะกล้องเอา
เฮ้ยจังหน่อยก็บ่จ้อยเนาะ
เด้อพี่น้อง
เอากินกินพี่น้อง
มาหลังหมู่มือ
ตายเดียวกันเลยเนาะสองคนเจ้า
ที่กระชุกมีบ่จันตะกี้บ่ยาวตะกี้บ่ยาวบ่ยาว
บ่ได้ไปเบิ่งแม่บ่จันลุงเฮิม
บ่ได้กินเลย
คลิปเก่าๆตะกี้ผู้ฮูบแล้วเก่าๆตะกี้ไปเบิ่งให้นั่นโกนอยู่ไรนี่เบ่งอยู่เบ่งอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ใครอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตนะพิมพ์นะไป
ขึ้นเอาโอเคพากันกินข้าวกินน้ำเนาะวันนี้เนาะโดยคอยกับปิดกล้องก็ได้พี่น้องก็ปิดกล้องแล้วก็ใส่กันได้คอยก็ได้
อยู่เลยดิ
โอเคสบายดีเด้อทุกผู้ทุกคนมาฮอดเบิดแล้วพี่น้องกันบัดนี้ครบเบิดแล้ว มาฮอดอย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ยฮอดหมองพักหมองเช้าเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ไปจบคลิปกันเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้มาฮอดห้องฮอดบอลแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย รถก็จอดเรียงรายกันอยู่นี่แหละดำอุ้มทุ่มเบิดเลย มีแต่ขาวเบ้าเตียงขั้นเดียวรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นกเจ้าลงย่างแต่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม
นั่งตา
นะครับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้ก็อาจจะเป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่เซโปน บืนเฮาก็เก็บงานเก็บการแล้วก็เดินทางกลับพี่น้องเลยเนาะอาจจะประมาณเฮาขึ้นมานี่4มื้อ3คืนพี่น้องเลย รอบนี้ โดนในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเก็บงานเก็บการแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเผา กลับลงพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ลงก็ยันอะตึมเนาะพี่น้องเนาะ วันที่20นี่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิปล่อยอะตึมก็ได้ เอาโอเคอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปในสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ